งูกำลังกินจิ้งจก งูที่กำลังกินจิ้งจก สีเขียวๆตัวนี้ก็คือ งูเขียวพระอินทร์ เป็นงูสามัญประจำบ้าน เป็นงูพิษอ่อนไม่อันตรายต่อมนุษย์ มันชอบมากินจิ้งจก ตุ๊กแก หนูเป็นอาหาร ทำไมถึงเรียกว่างูสามัญประจำบ้าน เพราะมันชอบเข้าบ้านคน เข้ามาหากินจิ้งจกแล้วก็ตุ๊กแกนั่นเอง ลักษณะลวดลายเป็นแบบนี้ ตัวนี้ก็คืองูเขียวพระอินทร์ งูพิษอ่อนไม่อันตรายต่อมนุษย์ มันมีความสำคัญต่อระบบนิเวศวิทยา มันช่วยคุมประชากรของตุ๊กแก จิ้งจก และก็หนูได้ดี สีของมันจะกลมกลืนกับธรรมชาติมาก เพราะตัวมันสีเขียวนั่นเอง นี่ครับ ตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้ก็คืองูเขียวพระอินทร์ครับ งูพิษอ่อนไม่อันตรายต่อมนุษย์ และเป็นงูสามัญประจำบ้านที่เข้าบ้านคนมากที่สุด